วันนี้เรามาทำเมนูแซ่บๆกันค่ะพี่น้อง น้ำยาปลากระป๋องตีนไก่ค่ะพี่น้อง เป็นเมนูที่ทำง่ายแสนจะง่ายนะคะ ถ้าใครยังทำไม่เป็นนะคะ ตามไปดูกับป้อมเลยค่ะพี่น้อง ง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นป้อมก็เอาเครื่องสมุนไพรลงไปต้มนะคะกับตีนไก่นะคะ พี่น้อง ตีนขอประทานโทษนะคะ ถ้าใครไม่ทานค่ะ ก็จะมีพวกกระชายหอมแดงพริกนะคะ แล้วก็เอาปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องลงไปโขลกผสมกันนะคะ ตำทุกอย่างพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ อ่าป้อมจะใส่หัวปลาอินทรีไปด้วยนะคะ เพื่อความนัวค่ะพี่น้อง ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเครื่องที่โขลกลงไปโคเลโคเลนะคะ แล้วเราก็เอาหัวปลาอินทรีที่เราต้มแล้วลงไปนะคะ เพื่อความนัวปรุงรสด้วยผงปรุงรสน้ำตาลทรายนะคะ ป้อมใส่อย่างละสองอย่างละอ่าช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ตามใจชอบนะคะไผมักนัวหลายก็ใส่หลายมักนัวหน่อยก็ใส่หน่อยนะคะ แล้วก็โคเลโคเลให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาตีนไก่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ตีนไก่ที่เราตุ๋นเปื่อยแล้วนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปต้มอีกนานนะคะ แล้วเราก็ต้มลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลาต้มแล้วทิ้งน้ำไปนะคะ เพื่อความไม่คาวนะคะ ต้มก็ใส่ตะไคร้พวกใบมะกรูดใส่ไปด้วยนะคะ ตอนต้มแล้วก็ทิ้งน้ำไปได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมนะคะ หั่น แบบนี้นะคะ แล้วก็แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ตอนตอนจะกินถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมอ่าพริกป่นค่ะพี่น้องหรือใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึงเพื่อความหอมค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องป้อมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องแบบ แซ่บเวอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ